สวัสดีค่ะ เอ้ยวันนี้มาสดใสมาก ก็วันนี้นะคะเป็นแสงที่แป้งต้องการมากที่สุด อันนี้คือประมาณเป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งแล้วแป้งก็ชอบแสงแบบนี้มาก เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราถ่ายตอนกลางคืนอ่ะมันจะมืดเกินไป ส่วนตอนเนี้ยมันก็กำลังแบบเป็นความแบบเฮ้ยแสงข้างนอกก็เข้า แสงโคมไฟก็สวย เออ อันนี้คือ perfect time ที่สุดที่จะถ่าย YouTube แล้วก็เป็นวันจันทร์ด้วย เราก็ทำอะไร productive หน่อยละกัน เพื่อเริ่มวันจันทร์ที่ดีของเรา สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้มันเคยไปฝั่งนี้มากเกินไปไหม อืม แป้งเองนะคะ ก็ก่อนอื่นจะบอกว่า อี พี ที่แล้วที่แป้งลงไปอะ แป้งดีใจมากเลยที่แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์แบบว่าถ้าสมมติว่าใครดูคลิปแล้วชอบก็คอมเมนต์ได้นะคะ แบบว่ามีคอมเมนต์เหมือนแบบว่าคุณพ่อบอกว่าแบบเออ it's okay to not be okay ใช่ไหม แล้วก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้ครับจากพ่อลูกสามรู้สึกว่าน่ารักมากเลย แบบว่าเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆ แล้วก็มีแบบว่าพี่ๆที่แบบมาเหมือนแบบว่าสู้สู้สิอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่ออนาคตของเราอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเอ่อ อี พี ที่แล้วแป้งเป็น topic เกี่ยวกับมหาลัยเนาะรู้สึกว่าเอ้ยน่ารักจังเลยแบบว่าในการที่แบบว่ามีผู้ใหญ่มาเข้าใจความแบบ suffer ของเด็กในการอยู่มหาลัยอะรู้สึกว่าจะต้องเป็นคุณพ่อที่น่ารักจะต้องเป็นแบบคนใกล้ตัวของใครสักคนนึงที่น่ารักมากๆแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าสมมติใครชอบหรือแบบดูแล้วมีอะไรอยากแชร์ก็คอมเมนต์ได้นะคะ มันทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แป้งจริงๆ ทุกการกดไลค์ด้วย เออแล้วก็ดีใจที่แบบว่าบางทีอ่ะแป้งก็ทำ YouTube แป้งก็ไม่ได้แบบจะ please ใครอยู่แล้วเนาะว่าอยากให้มีคนดูหรืออะไร แต่ว่ามันชื่นใจเวลาที่แบบอย่างคลิปที่แล้วคนดูหกร้อยกว่า ซึ่งแบบแป้งเพิ่งลงมาแบบอาทิตย์นึงสำหรับแป้งมันเยอะแล้วเพราะแป้งเพิ่งเริ่มทำแล้วก็คน follow ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบดีใจมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน เย้โอเคก่อนอื่นเรามาอัปเดตชีวิตตัวเองกันดีกว่า ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แป้งได้ทำงาน Baby Bird จบไปแล้ว ก็คือ Baby Bird เป็นวันเสาร์ที่ผ่านมาแป้งเป็น เอ็ม ซี เนาะแล้วก็ week week ที่ผ่านมาก็เลยเป็น week ที่ค่อนข้างจะแบบยุ่ง เอ้ยทำไมถึงพูดว่ายุ่งทุก week เลย เขาบอกว่าเราห้ามพูดคำว่ายุ่งนะ เพราะว่ามันจะแปลว่าเราไม่มีเวลา แต่ว่า ขอนิดนึง ขอนิดนึงแล้วกัน โอเค แป้งไปเปลี่ยนสียางมาใหม่ด้วย คือฉันชอบสีนี้มาก เพราะว่าคือฉันชอบ chain มากกว่าที่แบบจะใส่เหล็กลวดธรรมดา แต่ว่าเดี๋ยวสิงหานี้ก็ถอดแหละ ตื่นเต้นมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ขอแบบแอบแซวเป็นน้องแป้งไว้ก่อนละกันเนาะ เออ เออ ก็คือ week ที่ผ่านมาแป้งเป็น เอ็ม ซี แล้วก็อย่างที่แป้งเคยบอกเกริ่นไปเนาะว่าแป้งเป็น head แล้วแป้งก็แบบค่อนข้างกังวล ไม่รู้ว่าแบบตัวเองจะทำหน้าที่นั้นได้ดีไหมอะไรอย่างงี้ แล้วพอจบงานแล้วใช่ไหม แป้งก็รู้สึกว่าแป้งได้ก้าวไปอีกหนึ่ง step แล้ว คือเราพยายามเต็มที่จริงๆ เพื่อให้งานมันออกมาดี เราเรียนรู้ในการที่เราได้ทำงานร่วมกับคนหลายๆคน แน่นอนวัฒนธรรมการทำงานของคนเรามันต่างกันอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้จุดนั้นมาแบบว่าปรับความเข้าใจกันอะมาแบบจูนกัน เออ ก็ไม่ได้แบบราบรื่นไปซะทุกอย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้ว อะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ มันมันดีจริง ไม่รู้ว่าผู้เข้าร่วมงาน Baby Bird จะรู้สึกอย่างไรนะคะ แต่ว่าแป้ง happy มาก แล้วรู้ไหมหลังจากเสร็จงาน คืออาทิตย์ก่อนอะแป้งเจ็บหูมาหลายวันแล้ว เป็นอะไรไม่รู้รู้สึกว่าแบบปวดหูเหมือนเหมือนแบบหูอื้ออะ คือตอนนี้แป้งก็ยังเป็นอยู่เหมือนแบบมันวิ้งหูข้างเนี้ย แป้งก็เลยแบบทนทนมาทั้งอาทิตย์เลยปวดปวดแป้งแล้วแป้งก็แบบไปหาเภสัชกินยาเบื้องต้นอะไรงี้จนกระทั่งวันงานก็คือวันเสาร์แป้งรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันแบบมันปวดมากๆแล้วอะแล้วก็กลัวว่ามันจะแบบแอบกลัวตัวเองหูหนวก ก็เลย พอจบงานเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งแป้งก็นั่งวินไปหาหมอเลยที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แล้วก็ได้ตรวจเลยแล้วปรากฏว่า แก้วหูชั้นในอักเสบ ไม่ใช่แก้วหูชั้นในหมายถึงแบบหูชั้นในอักเสบ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าแก้วหูยังอยู่ดีแล้วก็โล่งอีกปอดนึงว่าโอเคงั้นแสดงว่าแป้งจะไม่หูหนวก เพราะว่าฉันจะเป็น เอ็ม ซี ที่ ที่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองไม่ได้นะ เออ ก็ได้รับยามากินนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองสักเท่าไหร่นะ แบบว่าหมายถึงว่าได้ยินข้างนี้ แต่ว่าข้างนี้มันยังอื้อๆอยู่ แต่ว่าเริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้น อืม เสร็จปั๊บ พอแป้งไปหาหมอเสร็จปั๊บ เราก็ต้องมี after party เพราะว่ามันเป็นงานเลี้ยง แป้งก็ไป after party แล้วคือแบบทุกคน <laughs> คือ after party ก็คือจะแบบฉลองที่เราทำงานเสร็จใช่ไหม แล้วทีเนี้ยปกติอะแป้งเคยไปอีกงานนึงมาแหละที่แบบว่าเป็นค่ายรังนกใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นงานที่แบบ เอ่อ ร้านสเกลเล็กลงมา แล้วเท่ากับว่าเราอะได้เจอคนแบบทั่วถึงมากๆ ก็คือจะมีแต่เด็กวารสารอยู่ด้วยกันใช่ไหม แล้วคือแบบ ตอนนี้ที่ขาแป้งยังมีรอยช้ำอยู่เลย <laughs> คือจอยมาก คือเข้าใจแล้วว่า การจะเมาหรือไม่เมาอ่ะ มันขึ้นอยู่กับบรรยากาศ อารมณ์ ฟีลวันนั้นจริงๆ เพราะว่าแป้งรู้สึกว่าแป้งกินไปไม่เยอะ แบบ กินจริงๆนะ กินจริงๆเลยอะ สองสามแก้ว แต่ว่าแป้งรู้สึกเมามาก แบบเมามากๆจริงๆอะ แบบว่า มือไม้อ่อน ไม่มีแรง แล้วแบบรู้สึกโลกหมุนอะไรเงี้ย เพราะว่าบรรยากาศนั้นมันสนุก เพราะว่ามันมีแต่แบบเพื่อนเราอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีหลายคนที่แบบว่าแป้งแบบ ไม่เคยเจอ คือใน ในรุ่นน่ะ มันแบบว่ามันก็มีคนเยอะทุกคนแบบสองร้อยกว่าคนอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีคนที่แบบ เออ แป้ง แป้งไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราก็ได้เจอกันณวันนั้น แล้วเราก็เหมือนแบบว่า express ความรู้สึกดีๆให้กันอะแบบว่า feel แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเป็น เอ็ม ซี อุ้ยเห็นมาตลอดเลยอุ้ยเป็นสวัสดิ์ใช่ไหมอุ้ยแกเลิศมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็มี แล้วมันก็มีเพื่อนหลายคนที่แป้งบอกว่าอยากจะบอกเขาว่ามึงเลิศมากมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงเลิศมากเลยยังไงเราก็เลยใช้โอกาสวันที่เราเมา เดินเข้าไปบอกว่าแบบเออกูชอบมึงมากแบบสไตล์การแต่งตัวมึงคือแบบ เลิศที่สุดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฮ้ยแบบแต่งตัวดีมากเลยเอ้ยตอนกูเจอมึง first meet อะกูไม่ชอบมึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยแบบ I love แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทุกคนก็บอกรักกันแบบ เออคือเอาจริงๆแบบเพื่อนหลายๆคนแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายงานแล้วเราก็แบบเห็นพัฒนาการของเพื่อนๆที่แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกงานจริงๆอะแล้วแป้งรู้สึกว่าคณะแป้งอะเป็นคณะที่แบบว่า เราแบบ ทำงานกันจริงจังจริงๆแป้งไม่แน่ใจว่าแบบมหาลัยอื่นคณะอื่นเป็นอย่างงี้ไหมแต่ว่าที่นี่คือเราทำงานเป็นระบบจริงๆเรามีฝ่ายเราประชุมกันจริงจังแล้วแบบ เวลาเรา reflect อะ คือการแบบว่าเอ่อเหมือนแบบ reflect งานใช่ไหมเรา แป้งเรียนรู้ที่จะตัดอารมณ์ออกไป โอเคไม่พอใจ อะไรมันอาจจะมีบ้างในระหว่างการทำงานแต่ว่าเวลา reflect อะเราต้องเอาสิ่งที่มีประโยชน์อะ เก็บเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ส่วนที่แบบมันเป็นความแค้นส่วนตัวหรือความไม่พอใจส่วนตัวอย่าเอามาพูดเพราะนี่คือการทำงานทุกคนตั้งใจทำงานเหมือนกันหมดอืม พูดดีๆอย่างงี้เออจริงๆแล้วมันเรียนรู้อย่างนั้นแล้วมันเรียนเรียนรู้ที่จะว่าเออเราทำงานด้วยความแบบทำงานจริงๆเราแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานแต่ว่า แบบลึกๆแล้วเราชื่นชมทุกคนที่แบบว่า ทำงานเสียสละ คือคนเชื่อปะมีเพื่อนแป้งหลายคนถามแบบเพื่อนมออื่นนะถามว่า ทำวันนี้เราได้อะไรแบบทำทำไมทำไมถึง you are so serious มาก ได้รับเงินไหมได้ get money หรือเปล่าอ๋อไม่ได้แต่ว่าแล้วเขาถามว่าแล้วทำมาทำไม คืออธิบายยากแอบอธิบายยากอยู่แต่ว่าก็มันเป็นกิจกรรมนอกเวลาเรียนซึ่งแบบมันทำให้เราแบบได้ connection ได้ประสบการณ์การทำงานอะไรหลายอย่างซึ่งแบบ แนะนำให้ทุกคนทำงานในมหาลัยจริงๆมันแบบมัน so good มากมันแบบ มันมันดีมากจริงๆอะแป้งคิดว่าเออ ถึงแม้ตอนนี้จะเหนื่อยแต่ว่างานหน้าๆก็คงจะทำอีกอาจจะแบบเปลี่ยนบทบาทบ้างรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากแบบยึดติดกับแบบบทบาทเดิมว่าแบบ เป็น เอ็ม ซี ต้องเป็น เอ็ม ซี ตลอดไปอะไรเงี้ยอยากพัฒนาอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วคืนนั้นคือ happy มากแบบบางทีอะทุกคนคนที่เราเห็นหน้าค่าตาเขาแต่เราไม่เคยคุยเราก็ได้คุยแล้วก็ได้เต้นแล้วก็ได้แบบตื่นเช้ามาแล้วแบบ เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อคืนแต่ว่า ก็สนุก happy ดี คือไปทำคือทำเล็บเองด้วยทุกคน Don't judge นะ แต่ว่ามันหลุดไปหลายเล็บแล้ว เพราะว่าฉันอาจจะทำไม่ดีเอง แต่ว่านี่คือทำเอง แล้วคือเอ้ย เราโชว์แค่นิ้วที่มันสวยได้ไหม สวยนะ คือทำคือทำเล็บเพราะว่า เพราะว่าจะเป็น เอ็ม ซี ก็เลยทำ แล้วก็เป็นการต่อเล็บครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่า เออ เราเห็นไหมว่าครั้งแรกที่แป้งทำอ่ะ แป้งยังทำไม่สวยเท่านี้เลย คืออันนี้ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ว่าสวยกว่าครั้งก่อน ซึ่งแปลว่าอะไร ก็คนเรามีการพัฒนาตลอดเวลา เออ แล้วก็เชื่อใจตัวเองเหอะ ทำทำไปเหอะ เดี๋ยวครั้งถัดไปมันก็สวยขึ้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย เออ ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้างฟิน ถึงแม้ว่าแบบเล็บมันจะบางไปนิดนึง เออ โอเค มาพูดถึง topic วันนี้ดีกว่า เราเกริ่นไปเยอะแล้ว ขอจัดผมสักนิดนึงนะ รู้สึกขัดใจผมตัวเองนิดนึง อ่ะ คือในกล้องมันแบบแปลกๆปะอ่ะอ่ะอ่ะโอเค topic ที่จะพูดวันนี้คือ แป้งอะทะเลาะกับพี่สาวใช่ปะ ก่อน ก่อนหน้านี้ แล้วแบบว่าทีนี้ เราก็ไม่ได้คุยกัน แต่แป้งอะรู้อยู่แล้วว่าในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกัน แล้วเราก็ไม่มีทางจะตัดขาดกันได้ด้วยเรื่องการทะเลาะกันเรื่องเดียวอยู่แล้ว อะไรอย่างงี้ แต่เราไม่รู้นะพี่สาวเราอะมีมุมมองยังไงต่อเรื่องเรื่องนี้ แต่เรารู้สึกว่ายังไงเราต่อให้เราไม่ใช่คนผิดหรือเราเป็นอะไรไงเราก็ต้องคุยกันอยู่ดีใช่ไหม เออ แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือเป็นวันเกิดพี่สาวแป้งพอดี ซึ่งเราก็ไม่ได้คุยเลยตั้งแต่แบบประมาณต้นเดือน น่าจะต้นเดือนได้ สรุปเราก็ได้คุยกันนะวันนั้น แล้วเหมือนแบบเราก็ได้รับรู้ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่ามันไม่จริงในความคิดของคนอื่นเยอะมาก ซึ่งขนาดพี่สาวแป้งก็คือโตแล้วทำงานแล้ว ปีนี้อายุยี่สิบแปดแล้ว เราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าพี่พี่ทำงานแป้งมาอยู่หอ น้องอยู่กับแม่ใช่ไหม ทุกคนแยกย้าย สิ่งที่เราจะเห็นได้ถ้าเราไม่ได้คุยกัน ก็คือโซเชียล แป้งก็เลยจะมาพูดหัวข้อในวันนี้ว่า โซเชียลมันปลอม <laughs> ดูใส่อารมณ์ว่า แต่ว่าจริงๆทุกคนโซเชียลมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย โอเค พี่สาวแป้งบอกว่า โอเค เราทะเลาะกันด้วยเรื่องเรื่องนึง เสร็จปั๊บ พี่สาวแป้งก็เหมือนแบบพูดออกมาว่าร้องไห้ว่า เออ แบบพี่คิดว่าแป้งอะไปอยู่มหาลัย แล้วแป้งก็คงจะแบบว่า แบบมีเพื่อนเยินยอ แบบเหมือนแบบว่าไปอยู่สังคมมหาลัยที่ทุกคนเชิดชูว่าแป้งเก่ง แป้งเป็น เอ็ม ซี แป้งแบบ เออ สวย แป้งแบบ เออ รู้สึกว่าแป้งก็คงจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็แป้งทำดีกับคนอื่นนอกบ้าน แบบมีเพื่อนเยอะแยะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทำดี ทำไม่ดีกับคนในบ้าน อะไรอย่างงี้ ซึ่งแป้งก็ พอแป้งฟังแล้วแป้งแบบ ก็ถามว่าทำไมถึงคิดว่าแป้งมีเพื่อนเยอะ เพราะว่าทุกคนจำได้ไหมว่าแป้งพูดในคลิปก่อนอันนี้ตลอดว่า มหาลัยมันค่อนข้างที่จะ suffer ในการหาเพื่อนที่สนิทกับเราจริงๆ ก็ถามว่าทำไมถึงคิดว่าแป้งโดนเยินยอโดนเชิดชู จาก เพื่อน คนอื่น เขาบอกว่าแล้วถ้าแกไม่โดนเชิดชู แล้วแบบ เวลาคือแบบคือแกพูดได้ไงว่าแกไม่มีเพื่อนแกเป็น เอ็ม ซี ก็ต้องมีคนแบบ เออเชิดชูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบโอเคพี่สาวแป้งอายุยี่สิบแปดเท่ากับห่างกับแป้งเจ็ดปีใช่ปะ เท่ากับว่าใน สังคมที่เขาอยู่ในตอนมหาลัยกับตอนนี้ก็อาจจะต่างกับแป้งเพราะว่าเราอยู่คนละมหาลัยกันด้วยและด้วยช่วงเวลาด้วยด้วยรูปแบบการเรียนรูปแบบการทำงานรูปแบบมหาลัยที่อยู่สังคมที่อยู่มันก็ต่างกันใช่ปะ แล้วเหมือน ก็เลยถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่า เรื่องจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ก็ถามว่าทำไมถึงคิดว่าแป้งเป็น เอ็ม ซี แล้วทำไมแป้งถึงจะโดนเชิดชู เพราะว่าสำหรับแป้งนะ ในคณะนี้มีคนเก่งเยอะ มากๆเยอะแบบแป้งรู้สึกว่ามหาลัยมันคือแบบ มันคือที่รวมคนเก่ง แล้วเราเป็นแค่แบบ ไอ้จิ๋วอะ ในในที่นี่อะ แป้งไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องตะเกียกตะกาย wannabe ให้ใครสักคนหนึ่งเห็นแต่ว่าแป้งรู้สึกว่า แป้งพยายามเพื่อตัวเองเพื่อ แป้งในเวอร์ชันที่ดีขึ้น แป้งรู้สึกว่าแป้งได้รับโอกาส ได้เป็น เอ็ม ซี แป้งต้องทำให้มันดีที่สุดแป้งต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้มันดีที่สุดไม่ใช่ หลงกับ สิ่งที่ตัวเองได้รับแล้วบอกว่าแบบเออ เนี่ยแหละก็ดีแล้วก็เลยแบบไม่พัฒนาตัวเอง เออ แป้งก็เลยแบบงงว่า ทำไมแบบสิ่งที่ขนาดพี่สาวเรานะพี่สาวเราไม่ไม่ไม่ใช่คนอื่นเลยนะขนาดพี่สาวเรา ยังคิดแบบนี้อะ แสดงว่าทุกอย่างมันเป็นแค่เปลือกอะทุกคนแบบว่าพี่สาวแป้งบอกว่าเออเห็นก็เห็นลงในสตอรี่เห็นแบบเออมีเพื่อนเยอะแยะอะไรเงี้ย คือความเป็นจริงคือแป้งยังเป็นคนที่ suffer อยู่เหมือนเดิม ยังเป็นคนที่แบบอย่างที่แป้งเคยเล่า แบบไม่มีเพื่อนรู้สึกว่าหาเพื่อนไม่ได้กลับมานอนร้องไห้ เครียดเลิกกับแฟน ไม่มีใครให้พูดด้วย มีปัญหากับ mental health แต่ว่า ถามว่าแป้งจะลงสิ่งนั้นในโซเชียลไหม แป้งก็คงจะไม่ลงอะ เพราะว่า ไม่มีใครลงอะไรแย่ๆในโซเชียลหรอกทุกคนมันอยากให้คนอื่นเห็นแต่ด้านดีของตัวเองเท่านั้นแป้งพูดเลยว่าช่วงหลังแป้งเล่นโซเชียลน้อยลงมากแป้งจะลงเฉพาะอะไรที่ตัวเองอยากลงหมายถึงสิ่งที่แป้งอยากลงไม่ใช่สิ่งที่แป้งอยากให้คนอื่นเห็นว่าแป้งเป็นยังไง โมเมนต์กับเพื่อนอะไรฮาๆตลกๆลงแต่แป้งจะไม่ลงอะไรที่อยากให้คนอื่นเห็นว่าว่าเรามีความสุข เพราะว่าโซเชียลมันก็อย่างนั้นไม่ใช่หรอ มันก็คือ แพลตฟอร์มที่ให้ทุกคนโชว์แต่ด้านดีๆของตัวเอง แป้งเห็น story คนอื่นเหมือนกัน ในช่วงที่แป้งยังไม่ได้คิดอะไรได้มากกว่านี้ แล้วแป้งก็แบบทำไมเขาสนิทกันจัง ทำไมเขามีเพื่อนกันเยอะจัง ทำไมเขาแบบ เฮ้ย คนนี้ดูสนิทกับคนนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบถามว่าจริงๆแล้วรู้ได้ไงเขาสนิทกัน เพราะว่าเขาแท็ก story กันเหรอ เขาเลยสนิทกันเหรอ เพราะว่าเขาไปกินข้าวด้วยกันเหรอ เลยแปลว่าเขาสนิทกัน เพราะว่าเขานั่งเรียนด้วยกันเหรอ เขาเลยสนิทกัน ถามว่าเรื่องจริงมีใครรู้บ้าง ไม่มี เพราะฉะนั้น เราจะไปแคร์ทำไม รู้สึกว่าชีวิตจริงอะเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกของความจริงมากกว่าในโซเชียล อย่างเพื่อนที่แป้งสนิทใช่ไหม แป้งก็ไม่ได้ลงรูป แป้งก็ไม่ได้ลงว่าเออต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอด หรือแบบอะไรเพื่อนสนิทมัธยมอย่างเงี้ย เราสนิทกันแต่เราก็ไม่ได้แบบมาลงว่าเออเรารักกันเราสนิทกัน แต่ว่าถามว่ารักกันไหมเรารักกันมากเลยเว้ย เราแบบเพื่อนเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นตลอดเพื่อที่จะแบบ support แป้งอะ แป้งรู้ว่าแบบมองกลับไปแล้วจะมีใครอยู่ข้างหลังแป้งบ้าง แล้วก็ไม่ว่า everything I do เขาจะแบบผลักแป้งมาข้างหน้าว่าเออทำได้เก่งมากอะไรเงี้ย ถามว่าสังคมรู้ไหม ก็ไม่รู้ แล้วถามว่าสังคมจำเป็นต้องรู้ไหม ก็ไม่จำเป็น เออ แป้งเลยแบบมาแบบมานั่งตกตะกอนตัวเองจริงๆว่าโซเชียลมันปลอมมากเว้ยทุกคน มันมีอะไรหลายอย่างที่เราพูดลงโซเชียลไม่ได้แล้วเราก็คงจะไม่พูด หรือความสุขที่ต่อให้แป้งลงว่าแป้งมีความสุขแค่ไหน หรือเนี่ยตอนนี้แป้งกำลังพูดอยู่กับ YouTube แต่ทุกคนก็ไม่มีทางรู้ว่าแป้งสุขหรือทุกข์แค่ไหน อันนี้คือด้านที่แป้งจะโชว์ แต่ว่าโอเคเราเราจริงใจนะคะ เพราะว่าเราอัด YouTube เพื่อที่จะบันทึกเรื่องราวตัวเองเอาไว้ อืมนี่รู้สึกว่าแป้งเล่าเรื่องของตัวเองก็จริง แต่ว่าทุกคนก็อาจจะนี่อาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนรู้จักเราก็ได้ อืม เพราะฉะนั้นแบบ อันนี้มันต้องแบบโน้ตเอาไว้เลยอะว่าแบบเราอย่าไปแบบหลงเชื่อใครเพียงเพราะภาพที่เขาสร้างในโซเชียลที่เขาอยากให้เราเห็น บางคนแบบอัธยาศัยดีมากใน TikTok แบบว่าเหมือนแบบอาจจะแบบเออดูนิสัยดีดูน่ารักอะไรเงี้ย ตัวจริงอาจจะเป็นเหมือนอย่างนั้นหรือไม่ใช่เหมือนอย่างนั้น ก็สุดแล้วแต่คนอะทุกคน มันก็แค่แบบภาพลวงตาขึ้นมาจริงๆอะ มันคือเป็นโน้ตเลยว่าเราต้องเลิกเล่นโซเชียลให้เราต้องเลิกเสพชีวิตคนอื่นเว้ย สิ่งที่เราทำได้อะคือโฟกัสชีวิตตัวเอง เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริงบ้าง ยกเว้นเราเองที่รู้ว่าอะไรจริงหรือไม่จริง จริงๆ เออ อันนี้คือแบบ นั่นหมายถึงว่าพอแป้งได้ฟังสิ่งนี้จากพี่สาวใช่ปะ แป้งก็รู้สึกว่ามันยิ่งแบบ มันยิ่งเจ็บที่แบบว่าทำไมคนในครอบครัวเราก็ถึงคิดว่าเรามีความสุขดีทั้งที่แป้งนอนร้องไห้ทุกวันเลยอะ อย่างนั้นอะ แบบแป้ง struggle มากๆกับมหาลัยอะ แต่แป้งไม่ได้เล่าให้แม่ฟัง ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เพราะว่ากลัวเขาเป็นห่วงใช่ไหม อยากให้เขาเห็นแค่ใน part ที่แบบเป็นแป้งที่แบบอุ๊ยลูกฉันเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเห็นไหมล่ะขนาดครอบครัวเรายัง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 ไม่รู้อะไรกับเราเลย เพราะฉะนั้น ถ้า เวลาไหนตอนไหนที่มีคนมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรา กับสิ่งที่เขารู้จักเราแค่นั้นน่ะ เราไม่จำเป็นต้องสนใจเลยด้วยซ้ำอะ อืม แบบ ถ้ารู้จักเราจริงๆ อาจจะไม่ไม่มีทางที่จะไม่ชอบเราเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยน่ะ เออ ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะ เพราะว่าแป้งก็รู้สึกว่า เออเราอาจจะไม่ได้อัปเดตกับครอบครัวขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่า สื่อสารกันมากขนาดนั้น มันถึงทำให้แบบเกิดการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าก็ถือว่าแป้งรู้สึกว่าแป้ง โตขึ้นในฐานะที่เรา กล้าที่จะพูด นั่งคุยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ แบบ เปิดอกกันว่ามันเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้อะไรเงี้ย เออ ซึ่งแบบพอเราโตขึ้นอะแป้งรู้สึกว่าแป้งใจเย็นลงมาก คือแบบ อย่างแป้งกับน้องสาวก็ทะเลาะกันบ่อยแบบหยุมหัวกันเลย คือสมัยก่อนอยู่บ้านแค่สองคน แบบหยุมหัวกันตลอด แต่ก็กลับมาดีกัน แล้วแป้งก็รู้สึกว่า แป้งมันบ้ามากแต่ก่อนแป้งแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองต้องมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันเนี้ยแป้งรู้สึกว่าแป้งใจเย็นลงขึ้นเยอะ ใจเย็นลงขึ้นเยอะ ใจเย็นขึ้นเยอะ อ่า แล้วก็แบบ รู้ว่าอะไรที่พูดแล้ว มันจะ แก้ไขได้หรืออะไรที่พูดแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้ บางเรื่องบางเรื่องอะทุกคนด่าให้ตายบ่นให้ตายมันก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะเพราะฉะนั้น พูดทำไม เออ อาจจะโอเคเราอาจจะรีมายด์คนคนนั้นได้ว่าครั้งต่อไปจะทำอย่างงี้หรือมันควรจะเป็นอย่างงี้อย่างที่ถูกต้องแต่ว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปนั่งแบบจี้ๆๆๆซ้ำๆๆๆเพราะว่ามันไม่เกิดผลอะไรอยู่แล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแป้งก็แบบนั่งคุยก็คือตอนนั้นมีแม่มีพี่สาวมีน้องสาวมีแม่มีแม่พี่สาวมีน้องสาวมีแม่มีแป้งอืม แล้วก็แบบพี่ก็ร้องไห้คือนางเป็นคนขี้น้อยใจอยู่แล้วว่าแบบ เอออย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นอะไรเงี้ย เออซึ่งแบบสุดท้ายแล้ว เราก็ปรับความเข้าใจกันว่า บ้าหรือเปล่าแบบว่า จะเลิกเป็นพี่น้องเพราะทะเลาะกันเรื่องเนี้ยนะ อะไรอย่างเงี้ยเออ แค่นั้นแค่นั้นจริงๆแล้วเหมือนแบบพี่สาวแป้งก็อาจจะแบบเครียดจากที่ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพยายาม คีปที่จะแบบว่า ถามกันว่าโอเคหรือเปล่าแบบว่าทุกคนจริงๆแป้งแบบ แป้งก็เพิ่งรู้สึกว่า เอ่อ mental health แป้งช่วงนี้ไม่ค่อยโอเค แบบว่าเพราะฉะนั้นน่ะแป้งรู้สึกว่าการหาจิตแพทย์ใน ในยุคสมัยปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆ แล้วแป้งก็พยายามบอกพี่สาวตัวเองตั้งนานแล้วว่าให้เล่นโซเชียลให้น้อยลงหน่อย ทุกคนเลย เพราะว่ามัน มันแค่โซเชียลอะทุกคนแล้วก็คือแบบมีคำพูดหนึ่งที่พ่อแป้งเคยพูดตอนแป้งแบบเด็กๆแป้งจำได้เลยคือ โอเคอันนี้จะเป็นเรื่องแปลกๆนิดนึงแต่ว่า พ่อแป้งไม่ชอบให้เล่นโทรศัพท์ ก็คือสมมติว่าแบบเรา เล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมตอนเด็กๆแล้วพ่อเดินผ่าน พ่อก็จะแบบมองแหละ รอบนึงยังเล่นรอบสองยังเล่นก็เราก็จะพูดแบบว่าเลิกเล่นได้แล้วมั้งแบบว่าเออมันแบบเยอะไปโอเค แล้วพ่อพูดว่าแบบ โทรศัพท์ราคาไม่เท่าไหร่อย่าปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตเรา เชี่ยแบบตอนนั้นตอนนั้นอะตอนนั้นนะเราเราอาจจะแบบรู้สึกว่าพูดอะไรแบบมันเด็กอยากเล่นโทรศัพท์ยิ่งยิ่งเราโดนห้ามไม่ให้เล่นเราเลยอยากเล่นใช่ปะ เพราะจริงๆแล้วมันคือแบบมันคือเรื่องจริงทุกคนมันคือคือมันคือแบบ อย่างวันไหนที่เราต้องการจะพักผ่อน พักผ่อนคืออะไรอะ พักผ่อนโอเคแป้งแป้งยอมให้การถ่าย TikTok การดูซีรีส์อะไรเงี้ยเป็น เป็นการพักผ่อนด้วยโอเคแต่ว่าบางทีมันมากเกินอะเราทำไปแบบไม่มีจุดหมายแป้งรู้สึกว่า TikTok ทำให้เราสมาธิสั้นมากๆมากๆจริงๆแบบไม่รู้จะทำอะไรก็แบบหรือบางทีดู YouTube อยู่อย่างเงี้ยโฟกัสได้ไม่นานต้องเปิด TikTok ถ่ายถ่ายแป้งเป็นนิสัยที่แบบไม่ดีมากหรือแบบอย่างเช่นเมื่อวานนะแป้งไปวันเป็นวันอาทิตย์แล้วแป้งเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์แป้งรู้สึกว่าวันนี้แป้งจะนอนไว สรุปคือแป้งจบลงด้วยการนอนถ่าย TikTok ไปเรื่อยๆซึ่งมันแบบ ทำไปทำไมอ่ะแบบว่าเสียดายเวลาจังที่แบบว่ามันควรจะได้ไปทำอย่างอื่นที่แบบ มีประโยชน์อ่ะอืมแล้วแบบแค่นั่งถ่าย TikTok ไปเรื่อยจนสุดท้ายก็แบบนอนตีสามตีสี่คือร่างกายแป้งมันชินเวลานี้แหละซึ่งแป้งรู้แล้วมันว่ามันไม่ดีมันไม่โอเคโอเคเราจะปรับ บางทีมันก็ต้องฝืนตัวเองให้ได้ทุกคนว่าแบบว่า พอคือพอนอนคือนอนแบบ TikTok เล่นตอนไหนก็ได้ปะ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า โทรศัพท์มันเป็น เครื่องมือที่ทำให้เรา ห่างเหินกับคนอื่นๆจริงๆรู้สึกว่ามีอะไรติดปาก ไม่มีนะ รู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือทำให้เราห่างเหินกับคนอื่นจริงๆแบบว่าอย่างเช่นแบบ บอกว่าคิดถึงเพื่อนมาก นัดเจอเพื่อนแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วสรุปเรามาเจอเพื่ออะไรวะ อยู่กับที่บ้านอยู่กับครอบครัวกินข้าวอยู่แต่ยังตอบแชทเพื่อนเราแบบทุกคนไม่ตายนะเว้ยเราวางมันได้นะเว้ย จริงๆแบบแป้งเป็นคนที่แบบค่อนข้างหงุดหงิดเวลาที่แบบ เออเพื่อนออกมาเจอกันครอบครัวออกมาเจอกันแล้วแบบทุกคนยังแบบเล่นโทรศัพท์อะ รู้สึกว่ามันเล่นตอนไหนก็ได้ป่ะทุกคนเรามีเวลาเล่นอีกทั้งชีวิตอะโทรศัพท์เนี่ยแต่แบบ เล่นไปทำไมวะ เราควรเงยหน้าจากหน้าจอขึ้นมามองกันหรือเปล่าขึ้นมาขึ้นมาถามไถ่ชีวิตขึ้นมาถามไถ่ในสิ่งที่เราไม่ต้องคาดคะเนเดาเองจากโซเชียลที่เขามีว่าเขาแฮปปี้แค่ไหน อย่างเงี้ย คือแบบ อืม แล้วก็อย่างแบบตอนนี้อาจจะมีข่าวดิวใช่ไหมดิวอริสราว่า เออมันยิ่งแบบช่วงนี้มันทุกอย่างมันยิ่งตอกย้ำแป้งว่าพอได้แล้วกับโซเชียล แป้งไม่คิดว่าแป้งควรจะพอจริงๆควรจะลดลงให้น้อยลงอีกแบบกับที่เป็นอยู่ โอเคอย่าง TikTok เนี่ยแป้งอาจจะทำงานด้านนั้นอยู่อาจจะรีวงรีวิวของแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเสพมันเยอะขนาดนั้นก็ได้ หรือแบบ ไอ จี อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบ เหมือนแบบว่า นั่งไล่ดูชีวิตคนอื่นขนาดนั้นก็ได้ เออ ฟีลนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าแป้งตกตะกอนได้ในแบบ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้ เออ รู้สึกว่า ฉันต้องทำให้มันได้ขึ้นจริงๆสักที เพราะว่าถ้าลองไปดูเวลาที่แป้งเล่นโทรศัพท์ใช่ปะทุกคน ไอ จี TikTok อะไรเงี้ย เยอะมากอะ เอาจริงๆเวลาที่แบบแป้งพูดว่าแป้งไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย แป้งไม่มีเวลาทำอะไรเลย แป้งไม่มีเวลาแบบ อ่านหนังสือเลยอะไรเงี้ย เวลาแป้งลงไปอยู่กับ TikTok หมดแล้วอะ ห้าชั่วโมง ไอ จี สองชั่วโมง อะไรเงี้ย ทำอะไรอะ ดูอะไรอะ เออ แบบ มันมีอีกหลายสิ่งบนโลกใบนี้ที่มันน่าทำ ที่มันแบบว่า มีประโยชน์กับเราอะ เล่นได้เป็นการพักผ่อน แต่ว่าไม่ติดจนมากเกินไป แป้งว่าน่าจะเป็นการ balance ที่ดีที่สุดจริงๆ อืม เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าวันนี้พูด non-stop มาก พูดแบบ ขนาด ขนาดหูยังไม่ค่อยดีนะคะเนี่ย แต่ว่า อ่ะ ก็ ประมาณนี้ วันนี้รู้สึกว่า เป็นเรื่องที่แบบอยากให้ทุกคนแบบลองกลับไปคิดตัวเองด้วยละกันว่า อืม โซเชียลมัน โหดร้ายแค่ไหน เออ แล้วก็อยากให้ทุกคนพยายามลดลดมันด้วย สุขภาพจิตจะได้ดีขึ้นนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย